3 วิธีกำจัดขนที่ทำให้รักแร้ไม่ดำมีวิธีไหนบ้างมาฟังกันครับ วิธีแรกนะครับ การเลเซอร์กำจัดขนครับปัจจุบันนะครับก็นับเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับใช้เลเซอร์กำจัดขนเนี่ยก็จะทำให้ขนนะครับมีการขึ้นที่ช้านะครับแล้วก็บางนะครับและสุดท้ายก็ไม่ขึ้นครับข้อดีของวิธีนี้นะครับป้องกันไม่ให้เกิดหนังไก่นะครับผมที่เกิดจากการดึงนะครับหรือการล้างนั่นเอง และรวมถึงว่าไม่ทำให้เกิดรอยคล้ำใต้วงแขนครับแต่มีข้อควรระวังนะครับว่าการที่เราจะทำวิธีนี้นะครับควรกระทำโดยผู้เชี่ยวชาญนะครับด้านความงามก็คือแพทย์นั่นเองครับข้อที่2นะครับการแว็กนะครับการแว็กนะครับก็จะเป็นวิธีในการกำจัดขนที่ดีกว่าการโกนครับเพราะการแว็กเองนะครับกำจัดได้ถึงรากขนอย่างแรกนะครับที่เราควรจะทำนะครับก็คือเราจะต้องรู้ก่อนนะครับว่าไอ้ตัวครีมที่เรามาทำการแว็กเนี่ยเราแพ้หรือเปล่านะครับเราจะต้องทดสอบให้แน่ใจว่าไม่เกิดการแพ้กับเรานะครับข้อที่2นะครับการทำนะครับควรจะทำโดยคนที่เป็นมืออาชีพครับนิดหนึ่งถ้าหากไม่เป็นมืออาชีพนะครับก็อาจทำให้เกิดปัญหาเรื่องการอักเสบของรูขุมขนตามมาครับรวมถึงทำให้เกิดการบาดเจ็บที่บริเวณรูขุมขนและนำมาซึ่งรอยคล้ำครับข้อที่3นะครับการใช้ครีมกำจัดขนนั่นเองครับวิธีนี้นะครับก็จะดีกว่าการใช้ใบมีดโกนนะครับในการโกนขนนะครับไม่ทำให้เกิดปัญหากับเรื่องการเสียดสีเกิดขึ้นนะครับแต่ก่อนที่เราใช้วิธีนี้ในการจัดการกับขนของเรานะครับเราต้องมั่นใจก่อนนะครับว่าครีมกำจัดขนเรานะครับจะต้องไม่ระคายเคืองกับผิวเรานะครับวิธีการในการ test หรือทดสอบนะครับก็คือเราจะต้องทาครีมตรงนี้ครับบริเวณที่ข้อพับของเราครับว่าเกิดการระคายเคืองหรือเปล่าครับถ้าไม่เกิดการระคายเคืองนะครับก็สามารถใช้ได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับใต้วงแขนของเรานะครับก็เรียบเนียนและไม่มีรอยคล้ำอีกต่อไปครับ